เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fairy Tail มือถือกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มหมดตัวกันนะครับมีเท่าไหร่สุ่มให้หมดนะผมบอกเลยนะนี่มีอยู่ 9,000 กว่าเพชรนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มอีก57ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP นี้เนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะผมอยากจะรู้ว่า rate เนี่ยมันดีหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยเข้าเซิร์ฟ global เซิร์ฟ SEA หรือว่าเซิร์ฟไทยขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้ rate คร่าวๆของเกมนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการสุ่มในรอบนี้นะทุกคน <laughs> ตามข้อตกลงนะถ้าคิดว่าผมจะได้เทพนะพิมพ์เลข1มานะครับถ้าคิดว่าจะได้เกลือพิมพ์เลข0กันมาเลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 กดเลยครับ10ทีแรกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาก่อนนะครับคิดว่าผมจะได้กี่ตัวนะหรือว่าคิดว่าผมจะได้เทพเฮ้ยโอ้ยมาถึงออกเลยนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โห rate การันตีหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ก็ลืมดูนะว่าเกมนี้มี rate การันตีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเปิดสีม่วงก่อนละกันนะครับนี่สีม่วงก็เป็นระดับ R นะผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ด้วยนะครับไม่ได้ดู 6-7 ปีแล้วนะสำหรับ Fairy Tail นะครับ ได้ SR บวกนะครับตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกสักนิดนึงนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ10ทีแรกผ่านไปอ๋อนี่เขามีการันตีอยู่นะครับ อีก5ครั้งเนี่ยจะได้ SR 1ตัวหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีไอ้เลข15เนี่ยเดี๋ยวลองกดดูละกันทีที่20นะครับปึ๊บเดี๋ยวลองดูว่าจะ SSR จะออกสักตัวหรือเปล่าปึ๊บโอเคถ้าอย่างนี้แสดงว่าใช่แล้วระดับ SR นะครับออกมาละ1ตัวเดี๋ยวเปิดระดับสีฟ้าออกให้หมดก่อนนะครับเป็นพวกเศษต่างๆนะครับนี่แล้วก็อีก1ตัว SR ไปยังอุ้ย แสดงว่า rate เกมนี้นี่ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับดีเลยนะทุกๆ10ทีนะครับจะทำการออกตัว SR เนี่ย1ตัวนะครับแล้วก็15ทีจะเป็นตัว SR ขึ้นไปนะครับถ้าอันนี้ผมเดาไม่ผิดนะเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่น่าจะซ้ำ2อันนะเดี๋ยวลองสุ่มทีที่30ดูเลยแล้วกันนะครับว่า rate มันจะออกเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับปึ๊บ มาครับทุกคนมา ไหมโอ้มาอีกแล้วนะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ SR ไม่ซ้ำเลยนะครับยิ่งได้ตัวเยอะๆยิ่งดีนะผมจะได้เอาเก็บไว้รีวิวได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับ โอเคก็แสดงว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีเจ๊งนะผมบอกเลยดูดิ เพราะมัน rate การันตีอีกแล้วนะครับอีก5ทีนะครับได้รับ SR แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น3 2 1ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าเราแค่ไปลุ้นพวกตัวระดับ SR บวกนะครับผม อย่างอันนี้ไม่มี SR บวกนะถ้าเป็นพวกตัว SR บวกเนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นประกายนะครับส่องแสงออกมาจากตัวการ์ดนะปึ๊บโอเคเป็น SR ปกตินะครับ โอเคแต่ว่ารู้สึกจะได้แต่ตัวซ้ำนะครับอยากได้ตัวที่ไม่ซ้ำบ้างนะฮะ <laughs> ก็ถ้าตัวไหนได้เป็นตัวซ้ำเนี่ยก็จะให้เป็นเศษนะครับ30 เศษนะสำหรับพวกตัวสีทอง SR นะครับอ่ะกดเลยครับปึ๊บ ทีที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะน่าจะทีที่40หรือ50แล้วเนี่ยแหละเมื่อกี้เนี่ยหุยนี่ได้ตัว SR บวกนะครับถ้าตัว SR บวกเนี่ย มันจะมีความสว่างนะครับมากกว่า SR ปกตินะเดี๋ยวลองเปิดเลยนะครับปกติก่อนนะครับ ได้เอลซ่าร่างนี้ด้วยนะครับโอเค ร่างแจกหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้น่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองเปิด SR บวกกันสักนิดนึงนะปึ๊บ มาครับโอ้โหไม่รู้จักเลยตัวนี้ <laughs> สงสัยไม่ได้ดูนานนะไม่ได้อัพ patch เลยนะผมเปิดไปแล้ว50ทีนะครับก็ถือว่า late game ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครค่อนข้างเยอะแล้วก็ late game ไม่ได้เกลือเกินไปนะครับ late game ถือว่าออกง่ายมากๆเนี่ยพวกตัวระดับ SR บวกนะครับ ก็จะมีพวกนี้โดยผมได้มาแล้ว2ตัวนะครับนี่ไอตัวหัวยาวสีเขียวนะกับตัวถือลูกแก้วนะครับ นี่ผมอยากได้ตัวนี้นี่ที่เหมือนนินจาเนี่ยโหดมากๆนะครับนี่ผมเคยดูนะผมเคยดูไอตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็พวกตัวระดับ SR ก็ได้มาหลายตัวแล้วนะครับเนี่ย ให้ดูเลทเล่นคร่าวๆสักนิดนึงนะครับ นี่ยังไม่ได้อีกเพียบเลยนะสำหรับตัว SR นะครับเดี๋ยวลองสุ่มกันสักนิดนึงมา ทีที่60นะครับ อาจจะต้องใช้เพชรแล้วนะครับเพราะว่าตั๋วสุ่มเราไม่พอนะครับทำการกดซื้อเลยครับ10ทีปุ๊บมี17ใบแล้วนะครับกดเลยไปยัง มาครับ SR บวกออกอีกหรือเปล่า โอ้โห SR 2ตัวนะครับ เป็นตัวสีฟ้าทั้งหมดเลยเดี๋ยวลองดูตัว SR บ้างใบสีเหลืองนะ ปึ๊บโอ้โหตัวนี้ยังเท่อะ <laughs> อีกตัวหนึ่งบ้าง โอ้โหเท่จัด ตอนนี้เราเหลือเพชรอยู่แค่ 6,800 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับกับอีก7ตัวเท่านั้นนะครับกดเลยครับปึ๊บโอเคน่าจะได้อีกประมาณ20ทีนะครับสำหรับการสุ่มวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเราสุ่มไปแล้ว50ทีบวกกับ10ทีเป็น60ทีใช่ไหมครับเราก็จะสุ่มได้อีก20ทีเป็น80ทีนะครับสำหรับในการสุ่มวันนี้กดเลยครับไม่ต้องพูดมากฮะดูครับไปยังโหชอบตรงที่ว่าอย่างต่ำๆเนี่ยมันต้องออก SR ตัวหนึ่งเนี่ยแหละผมรู้สึกชอบมากๆนะเกมมันไม่ค่อยเอาเปรียบผู้บริโภคดีนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็คือทุกคนได้ตัวโหดหมดอะไม่ต้องมานั่งลุ้นนะครับ <laughs> ดูดิโอ้โหได้ SR อีกแล้วนะครับได้อีกทีนึงได้อีกทีนึงกดเลยครับปึ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราได้ ตัวทองทั้งหมดกี่ตัวนะครับไปยัง มาครับ SR บวกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับโอเค ไปไปไปกดเลยครับกดเลยครับปึ๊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 บดูดิได้ตัวอะไรโอ้โหตัวซ้ำอีกแล้วนะครับ SR ตั้งเยอะไม่ออกตัวใหม่บ้างเลยเดี๋ยวผมซื้อก่อนต้องซื้อทั้งสิ้น3ใบนะครับปึ๊บโอเคซื้อให้ครบ10ใบครับมา10ทีสุดท้ายครับทุกคนทุกคนคิดว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับได้ SR บวกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองกดดูครับดู10ทีสุดท้ายแห่งความหลัง เฮ้ยโอ้โหไม่ออกนะครับออก SR 2ตัวเลยนะปิดท้ายนะครับ ขอภาวนาเลยนะครับอย่าให้ได้ไอตัวเขียวนะถ้าจะได้ SR ก็ขอได้เป็นตัวอื่นๆตัวใหม่ๆบ้างนะครับเปี้ยโอ้โหไม่ได้ตัวเขียวได้ตัวเตี้ยแทนนะครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งขอตัวใหม่บ้างมาครับ ปึ้ง ตัวเมื่อกี้นี้แหละที่เพิ่งได้ <laughs> โอเคครับก็สุ่มเสร็จแล้วนะครับทั้งสิ้น80ทีนะครับแบบบ้าคลั่งเลยนะครับบอกแล้วราชาเกลือมาสุ่มทั้งทีนะครับจะให้สุ่มแบบธรรมดาได้เยี่ยงไรนะครับสุ่มมันก็ต้องสุ่มเอาให้สะใจกันสักนิดนึงนะครับไม่งั้นชื่อเสียงของราชาเกลือเนี่ยจะอยู่กันไปได้เยี่ยงไรได้มาทั้งสิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนะครับสำหรับในวันนี้นะครับตัวส้มนะและยังไม่รวมที่ได้ตัวซ้ำอีกนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะได้สักประมาณ 15-16 ตัวนะครับสำหรับตัวส้ม EP นี้นะนี่แล้วดูตัวแดงนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับโอ้โหนี่มาคารอฟนี่อย่างเท่เลยนะ SR เจรองเจรานนะครับโอ้โหดูอยากได้ตัวแดงมากเลยอ่ะดูดิผมว่ามันเท่จริงนะเดี๋ยวไว้มารีวิวพวกรายละเอียด skill ต่างๆให้ละกันนะครับสำหรับใน EP ต่อๆไปนะ เดี๋ยวขอดูตัวสีแดงสักนิดนึงนะครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นะครับนี่โอ้โหดู โอ้โหนี่ยิ่งล่างนี่ยิ่งเท่เลยนะครับดูดิ มีทั้งดาบนะและชุดพร้อมรบเลยนะผมบอกเลยอะไรมันจะต้องโหดต้องเท่อะไรขนาดนั้นนะมันจะเกินปุยมุ้ย <laughs> โอ้ดูดิอย่างเท่เลยอยากได้เลยนะครับ อยากให้มันเข้าเซิร์ฟไทยไวๆนะครับดูล่าง SR นะครับนัตสึโอ้โห จับ smart dog มากโอเคก็ลากันไปเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่มันก็จะได้พวกพลังพวกอะไรด้วยนะครับไอ้ไหนตัวที่เราได้รับมาแล้วนะครับมันเหมือนเปิดหอสมุดนะครับก็จะได้รับพวก status พวกอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับนี่อย่าลืมมาปลดล็อกกันนะโอเคบ๊ายบาย